พี่เก้าครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ วันนี้เรามาชมสถานที่ประจำจังหวัดเรานั่นเองครับสำคัญมากเลยนะครับ อันนี้คือตาประจำจังหวัดเรานั่นเองครับ
นั่นก็คือองค์พระสมุทรเจดีย์ของเรานั่นเองค่ะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ ไปเลย
องค์พระสมุทรเจดีย์ตั้งอยู่ตำบลปากคลองบางปะกด อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ พื้นที่แต่เดิมเป็นเกาะกลางปากแม่น้ำเจ้าพระยา เรือแล่นรอบเกาะได้ กระแสน้ำเปลี่ยนทิศทาง ทำให้ดินตะกอนทับถม เชื่อมกับเกาะเป็นแผ่นดินเดียวกัน ประชาชนเรียกว่าเจดีย์กลางน้ำ
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้
เมื่อเข้ามาภายในบริเวณจะพบพระวิหารหลวง ซึ่งภายในจะมีพระปฏิมาชัยวัฒน์ พระพุทธรูปประจำพระวิหารหลวง และพระมงคลชัยวัฒน์ปางห้ามสมุทร ให้ประชาชนได้เข้ามากราบไหว้สักการะ จากนั้นก็จะเดินออกไปตีระฆังที่หอระฆัง เป็นสัญลักษณ์ให้เทวดารับรู้พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ในหลวงรัชกาลที่สอง ทรงให้สร้างองค์พระสมุทรเจดีย์เพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ แต่ยังสร้างไม่เสร็จในหลวงรัชกาลที่สองได้เสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่สามจึงได้สร้างองค์พระสมุทรเจดีย์ขึ้นตามความประสงค์ของพระบิดา ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สี่มาไหว้องค์พระสมุทรเจดีย์เห็นว่ามีความเตี้ย จึงสร้างให้สูงขึ้น เป็นเจดีย์ล้อมฟาง ทรงกลม สวมทับเจดีย์องค์เดิม และบรรจุพระสารีริกธาตุจำนวน สิบสอง พระองค์ โดยรอบองค์พระสมุทรเจดีย์มีเก๋งจีนหรือศาลาราย เดิมมีสี่ทิศ แล้วสร้างวิหารหลวงกับศาลาทรงยุโรปแทน เหลือสองหลังสำหรับให้ประชาชนนำดอกบัวมาถวายและนั่งพักผ่อน ฐานองค์เจดีย์มีรูปปั้นช้าง เพศผู้หันหน้าออก เพราะเชื่อว่าสมัยก่อนมีจระเข้ช้างเป็นสัตว์มงคลจะป้องกันสิ่งที่ไม่ดีได้ ด้านหลังองค์พระสมุทรเจดีย์มีศาลาทรงยุโรป พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ในหลวงรัชกาลที่สอง ศาลาทรงยุโรปที่เรียกว่าตึกฝรั่ง หรือศาลาทรงยุโรป อาคารหลังนี้ เพิ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นศาลาโถงห้าห้อง ก่อสร้างในลักษณะทรงยุโรปประตูโค้งมน ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆ ภายในมีปูนปั้นประดับประดาสวยงาม มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับการสร้างเมืองสมุทรปราการ และการสร้างองค์พระสมุทรเจดีย์ และที่ด้านในสุด ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ให้ได้ไปกราบสักการะ ด้านหลังศาลาทรงยุโรป คือต้นโพ สร้างขึ้นพร้อมๆกับศาลาทรงยุโรป เดิมนั้นได้ปลูกต้นโพไว้ เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ แต่ต่อมาต้นโพต้นเดิมถึงแก่อายุขัย จึงได้มีการนำหน่อโพพุทธคยามาปลูกไว้แทนที่เดิมจนกระทั่งปัจจุบัน
เจ้าเอ๋ยฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง